ผมสมิงเดชนอนวัดยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่
นอนวัดยิมครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีคุมทรัพย์นอนวัดยิมแล้วก็พวกสามฟ้าแล้วเหล็กเนี่ยครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม 21ครับ
เราสูงเท่าไหร่
178
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
64ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็แข้งซ้ายครับ
เราก็ถนัดซ้ายอยู่แล้วด้วยเนาะ
ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอคมปฏัก เคยเจอกันปะ
ไม่เคยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาไหม
ก็ศึกษามาบ้างครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอ่ะ
ก็มวยเข่าครับก็มี ปีนหน้าด้วย
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ต้องรอดูบนเวทีครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะแล้วดูจังหวะว่างั้นเถอะอย่างเมื่อกี้เห็นสอบแล้วเกินอยู่เท่าไหร่นะ
ครับ ปอนด์.6ครับ
แต่ก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
สบายๆเพราะปล่อยๆมาใช่ป่ะ
ครับ ครับ
อย่างไฟนี้เราคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
ก็คุมมา โลครึ่งครับ
โลครึ่ง
ไม่ค่อยได้ทำ
เพราะว่าอันนี้เขามาคือโยกจากอาทิตย์หน้ามาเป็นอาทิตย์นี้มันก็เลยแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยให้ปล่อยๆมา
ครับผม ใช่
ก็เลยต่อยเวทสูงหน่อย
ครับผม
แต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
อย่างไฟล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่นี่
ใช่ครับ
วันนั้นเราเจอใครนะ
หลังขาว
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
ออกไปพลาดแพ้คะแนนเขาพลิกป่ะหรือว่าออกพลิกแพ้
ครับผม พลิกครับ พลิกยกห้าครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
132
อ๋ออันนี้ก็คืออันนี้ปล่อย138 แต่ก็ไม่มีปัญหา
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ประมาณ 80-90 ไฟต์ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อุดรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากแฟนมวย FC ทุกคนด้วยครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่นะครับผม
ไฟเตอร์มวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
เตะรัดครับ
ออกมาซ้อมอยู่เดชรัตน์เนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีเอ็กต้ามีเด็กผมโค้งมีเทือกสิงห์
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ 22ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงก็ประมาณ170
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
64ได้ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
เราถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ สมิงเดช
ครับ
เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ไฟแรกเลย
ไฟแรกครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ก็ศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้
ก็มวยซ้ายมวยศอกซ้ายครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ ดูไปเรื่อยๆก่อนบังซ้ายบังศอกค่อยดีครับ
ก็คือค่อยๆไปตามสไตล์เนาะอย่างก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหน
ครับ ก็แพ้อีกที
ที่
สงขลา
อ๋อต่อยที่สงขลาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ ตอนนั้นก็129
อ๋อก็เวทนี้เลย
ครับ
อย่างวันนี้ถ้าเกิดมาสอบแล้วเป็นไงน้ำหนัก
ก็วันนี้ต่อยปล่อยๆมา
อ๋อปล่อยๆมาเพราะว่าจริงเราต้องต่อย
ใช่เพิ่งรู้เพิ่ง อาทิตย์หน้าครับ
อาทิตย์หน้า ตอนนี้เขายกมาเลย
ยกมาเมื่อวาน
ก็เลยเป็นแบบปล่อยต่อยกัน
ครับ
คือไม่มี
138
ก็คือ
น่าจะลดสักปอนด์
อ๋อก็คือมาออกมายืดกล้ามเนื้อหน่อย
เพราะยังไม่คุมมานี่ครับ ครับ
แบบสบายๆเนาะ
ครับ
แล้วอย่างไฟนี้เราคุมมากี่กิโล
ถ้าต่อ129ก็ประมาณ3 โลกว่า 4 โล
3 โลกว่าก็คือไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟแล้วประมาณที่ต่อยมาเลยนี่เป็นร้อย ใช่ไหม
ได้ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สงขลาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ฝากแฟนคลับ FC ทุกคนครับวันนี้ก็ ช่องทูครับคู่เอกก็ติดตามด้วยครับจะ
เต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณน้องชายครับ